สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโคโดยใช้น้ำเชื้อจากนทพ.ให้กับโคของราษฎรในพื้นที่มีจำนวน ยอดโคห้าตัวพร้อมให้คำแนะนำน้ำเชื้อสายพันธุ์โคของนทพ.การรักษาโคในขั้นต้นให้ความรู้ในการป้องกันโรคลัมปีสกินโรคปากเท้าเปื่อยและได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ความเข้าใจศาสตร์พระราชาในด้านเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนจำนวนห้ารายณสถานีผสมเทียมบ้านเตาปูนตำบลลำป่าอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ